กำลังนั่งทำคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ไปเห็นประเด็นหนึ่งที่โดนกับตัวเอง แต่ว่ายังไม่ได้ตกเป็นผู้เสียหายนะครับ คือผู้ก่อเหตุเนี่ยส่งเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะฮะ อ้างว่าเราเนี่ยต้องมีการจ่ายค่าพัสดุนะครับประมาณสัก 60 กว่าบาท แล้วก็แนบลิงก์มาด้วยครับ ผมเนี่ยลองเปิดไปดูให้ลิงก์นี้นะฮะปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย ทำหน้าปกคือไปเซฟเอาภาพของไปรษณีย์ไทย โลโก้ของไปรษณีย์ไทย นะ มาแอบอ้างเป็นเว็บไซต์ลักษณะเป็น phishing นะฮะ ก็คือการเลียนแบบ แต่ถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆนะฮะไอตัว URL นะฮะมันยาวมากครับ ทีนี้เนี่ย ในช่องว่างนะครับที่มีการกรอกไปคือผู้ก่อเหตุให้ กรอกพวกเลขบัตรเครดิต พร้อมกับตัว CCV ฮะด้านหลังเนี่ย พวกรหัสอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วไปรษณีย์ไทยไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่ว่าไปแอบอ้าง นะดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับ ห้ามกรอกเข้าไปเด็ดขาดเป็นไปได้คือว่าห้ามกดลิงก์เลย แต่เนื่องด้วยผมก็อยากรู้เนาะเกือบโดนเหมือนกันเพราะว่าพอเราสั่งของไปฮะแล้ว มันมีของจากต่างประเทศด้วย ส่งมาแล้วเห็นเป็นภาษาอังกฤษไง ก็เลยสงสัยว่ามันมีอะไร เปิดเข้าไปอ๋อเอาอีกละพวกนี้ นะฮะดังนั้นต้องเท่าทันนะครับ ผู้เสียหายอย่าลืมนะฮะ แจ้งไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหากว่าใครต้องการให้เรื่องราวคุณเป็นอุทาหรณ์นั้น แจ้งไปยังรายการสถานีประชาชนของไทย PBS นะฮะผมก็พยายามทำคลิปต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกวันเป็นไปได้ช่วยส่งต่อกัน หรือไปเล่าให้เพื่อนๆญาติๆหรือว่าพ่อของแม่เราได้รับทราบด้วยนะครับ